คอยอยู่เคียงข้างทุกช่วงเวลา เปิดเจ็ดเพื่อนสนิทที่ออกมาทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ผู้คนต่างออกมาให้กำลังใจ และเรียกร้องความยุติธรรมให้กับสาวแตงโม รวมถึงเพื่อนสนิทของเธอด้วยเช่นกัน แต่จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลย อันดับที่ 7 โมอามีนา นางร้ายหน้าสวยรุ่นน้องคนสนิทของแตงโมที่รักกันมากๆ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สาวโมก็คอยอยู่เคียงข้างและติดตามประเด็นกันตลอด พร้อมเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่สาว และที่ผ่านมาสาวโมอามีนาก็เพิ่งได้รับปริญญาโท และเธอก็คาดหวังว่าอยากให้แตงโมมา โดยเพื่อนๆคนสนิทก็ได้นำรูปเธอและแตงโมมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนั่นเอง อันดับที่ 6 เชียร์ฑิฆัมพร เรียกได้ว่าเติบโตและก้าวเข้าวงการมาพร้อมกันสำหรับสาวเชียร์ฑิฆัมพรและแตงโมนิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับ โดยสาวเชียร์นั้นได้เปิดใจหลังต้องสูญเสียผู้หญิงที่เปรียบเสมือนพี่สาวคนหนึ่ง โดยได้เล่าถึงความผูกพันตลอด 20 ปี ตั้งแต่ประกวดมิสทีนไทยแลนด์ในปี 2002 ที่เจอและร่วมงานกัน แถมยังยกให้แตงโมนั้นเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ และวอนขอความเป็นธรรมเพื่อเป็นสิ่งสุดท้ายให้กับแตงโม อันดับที่ 5 แตงพงศกร อดีตคนรู้ใจที่กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างหนุ่มแตงพงศกร หลังทราบข่าวอดีตคนรักหนุ่มแตงก็ออกมาพูดถึงประเด็นความน่าสงสัยในเรื่องนี้ แถมออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแตงโมเช่นเดียวกัน อันดับที่ 4 ฮิปโปชันชนะ เพื่อนสนิทอีกคนของแตงโมก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นแตงโมตกเรือ และยังมีประเด็นอีกหลายๆอย่างเข้ามา แต่ฮิปโปนั้นก็ไม่ย่อท้อทวงความยุติธรรมให้กับเพื่อนให้ได้ อันดับที่ 3 แอนนาทีวีพูมิตรภาพของคำว่าเพื่อนนั้นยิ่งใหญ่เสมอ แม้ว่านักแสดงสาวอย่างแตงโมนิดาจะจากไปแล้ว แต่เพื่อนรักอย่างแอนนาก็ยังคอยอยู่เคียงข้าง และทำหน้าที่เพื่อนอย่างเต็มที่เสมอ แม้ว่าปริศนาการเสียชีวิตของแตงโมจะยังไม่ได้รับการคลายปม แต่แอนนาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนได้รับความยุติธรรม โดยทั้งคู่นั้นได้คบหากันมานานกว่า 17 ปีนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าประทับใจ ซึ่งสมัยก่อนแตงโมนั้นไม่รู้ว่าแอนนามีเงินน้อย พอรู้ก็เอาเงินมาช่วยเหลือเพื่อนตลอด เรียกได้ว่าเป็นมิตรที่ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 2 อะตอมสัมพันธภาพ เป็นอีกหนึ่งเพื่อนคนสนิทของสาวแตงโมที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมด้วยเช่นกันสำหรับหนุ่มอะตอมนั้นที่มักจะติดตามข่าวและออกมาพูดส่งเสียงเรียกร้องมาตลอดสัปดาห์และเตรียมบวชในครั้งนี้จะเป็นการบวชให้เจ้ากรรมนายเวรและบวชให้กับแตงโม ซึ่งเป็นเพื่อนรักของอะตอมอีกด้วย อันดับที่ 1 พิงกี้สาวิกา เป็นหนึ่งเพื่อนสนิทที่คบหากันมาถึง 21 ปี จากเพื่อนซีวัยเด็กสู่นางเอกร่วมช่อง จนกลายมาเป็นเพื่อนรักกันจนถึงทุกวันนี้ แต่พอสาวแตงโมนิดาจากไปทำให้สาวพิงกี้เสียใจมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และติดตามข่าวจนกว่าเรื่องนี้จะถึงที่สุด และยังออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแตงโม นอกจากนี้สาวพิงกี้ก็ได้ร้องเพลงถ้าเราได้เจอกันอีก ซึ่งเป็นเพลงความหมายดีๆ ที่ร้องออกมาจากใจมอบให้กับสาวแตงโม โดยเจ้าตัวนั้นได้ถ่าย MV ขณะร้องเพลงสื่ออารมณ์ถึงความรักความคิดถึง จนชาวเน็ตซึ้งและน้ำตาไหล โดยในโพสต์พิงกี้ก็ได้กล่าวไว้ว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แทนใจพวกเราได้ดีที่สุด ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราได้รู้จักผู้หญิงที่ชื่อนิดา แล้วเราจะมาพบกันอีก